มาแล้วครับผม แต้มแรก ปลากด ปลากด ปลากดครับพี่น้อง <laughs> ครับพี่น้อง ขออนุญาตไปตกจักวางจักคราวก่อนนะครับพี่น้อง จั่งไปเบิ่งรวบรวมผลการผลงานเอานะครับพี่น้องผม เอาบรรยากาศรอบไปบ้านเฮา น้ำบกทางใต้เป็นเซียนหน้าดินนะครับพี่น้องผม ทางเทิงแม่นจารย์วูครับ มาเฮ็ดเล่นลองเบิ่งมันสิได้พอโตบ่มื้อนี้ โอ้ ว่ามันสิได้เพิ่มอีกบ่แม่ อันพอโตนี่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ฟุกแล้ว ฟุกแล้ว คันบ่คือสิลงเรือครับพี่น้อง ไปไปไป ลุยอีกจักวางจักคราวครับ เอาแล้ว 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 โอ้ย เพิ่งถิ่มลงครับพี่น้องผม เพิ่งโยนเบ็ดลงไป เหลืออีกหลังหนึ่งยังบ่ทันโยนอยู่ นี่ ปลากดน้อย <laughs> โอ้ย กินเร็วโพด นี่ครับผม ตัวน้อยๆ ครับ แต่ว่าก็ โอ้ย ใหญ่กว่าปลากระแยงอยู่ เอาครับผม เอา คือเศร้าวะ โอ้ ตัวน้อยอีกกะบ่ สงสัยเป็นตัวน้อยอีกแล้วครับ เอา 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 มันติดแล้วล่ะ โอ้ ติดมาแล้ว ติดมาแล้ว อีโอ้ ตัวน้อยอีหลีครับผม โอ้ คันแม่นปลากดกับตัวน้อยครับ อันนี้มันเป็นปลากระแยงครับพี่น้องผม มันก็เลยเป็นเบิดใหญ่ของปลากระแยงแล้วนี่ เอาได้กัน อึบ โอ้ ตัวนี้มาถืกแบบบ่ได้ตั้งใจ อึบ มาลูกมา มา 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 โอ้ บ่ตัวใหญ่ดอกพี่น้อง เบิ่งฟอร์มแล้ว อึบ ชับ นี่ ใส่อ่อม พี่น้องเอ้ย เป็นแต้มอีกแล้วครับผม ปลากดใส่อ่อม เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ ปาด หนักแท้ หนักตะกั่วครับพี่น้อง เอ้ย โอ้ย ตัวบ่ทำตะกั่วทำพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ มีแต่ตัวเล็กๆ ครับมื้อนี้ ก็ได้ตัวใหญ่อยู่ดอกว่า ตัวใหญ่ก็มีอยู่ เห็นว่าก็ได้เนาะ ไปลงบ่อครับผม ไปปล่อยครับ ครับพี่น้องผม เรียบร้อยครับ นี่รวบรวมผลการผลงานนะครับ พี่น้องผม ได้ปลากดมาจักตัววะ 2 4 6 8 10 12 14 ตัว ได้ตัวสีตึงแน่มาสามตัวนะครับพี่น้อง โอ้ พอได้ต้มอยู่ นอกนั้นว่าสิเอาไปปล่อยคือหงายท้องเบิดละบ่ ย่านแม่นได้ปล่อยลงใบตองอยู่พี่น้อง <laughs> เอ้า ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่ครับ มื้อนี้ก็ได้พี่น้อง ไป เมือครับผม คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ฝากพี่ต้อนน้องไว้ส่ำนี้แหละ สวัสดีครับผม